ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำข้าราชการและประชาชนทำบุญฉลองพระชันษาหนึ่งร้อยปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก นายเสนีจิตตเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานนำชาวอุดรธานีทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์ในงานฉลองพระชันษาหนึ่งร้อยปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โดยมีข้าราชการพ่อค้าประชาชน พุทธศาสนิกชน นักเรียนนักศึกษาร่วมกันทำบุญตักบาตรกันอย่างพร้อมเพรียง ในโอกาสนี้จังหวัดอุดรธานีได้ดำเนินการจัดกิจกรรมหลัก สาม กิจกรรม ประกอบด้วยการจัดนิทรรศการเพื่อเผยแพร่พระประวัติ พระศาสนกิจและพระเกียรติคุณของสมเด็จพระสังฆราช พิธีทำบุญตักบาตรและการปฏิบัติธรรม เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน